สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ GOSSIP AROUND THE WORLD อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารกันด้วยนะคะ หลังจากที่เพจ ASEAN Skyline ได้โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับประเทศในกลุ่มอาเซียน ที่ติดอันดับแหล่งช้อปปิ้งชั้นนำของเอเชียถึง 5 แหล่ง ได้แก่ บูกิตบินตัง จากมาเลเซีย ศูนย์การค้าอันทันสมัยใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ ห้างหรู เช่น พาวิลเลียน ร้านค้าแบรนด์เนม มาต่อกันที่ในย่านต่อมาค่ะ ถนนออชาร์ด ย่านช้อปปิ้งที่ทันสมัยของสิงคโปร์ บนถนนสายยาวที่มีร้านค้าแบรนด์เนมเรียงรายเป็นเส้นตรง ซึ่ง Apple Store แห่งแรกในอาเซียนก็ตั้งอยู่ที่นี่ ต่อมาเป็นย่านสยามประเทศไทยเราค่ะ เรียกได้ว่าเป็นย่านช้อปปิ้งที่ทันสมัยของสยามสแควร์ กรุงเทพ รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ 5 แห่ง เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง เช่น สยามพารากอน และกลับมาที่ประเทศมาเลเซียอีกเช่นเคย ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ของ KLCC กัวลาลัมเปอร์ ใต้ตึก Petronas Towers ก็เป็นแหล่งติดอันดับเช่นกัน นอกจากนี้นะคะก็มีอีกแหล่งหนึ่งที่ประเทศไทยเราติดอันดับเลยก็คือ สามย่านนั่นเอง แหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ในกรุงเทพประกอบด้วย ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าแบรนด์เนม Co-working Space ที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งยังเป็นแหล่งที่ทำงานและที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมือง นอกจากนั้นยังเชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์ใต้ดินไปยังเส้นทาง MRT ที่ยาวที่สุดอีกด้วย นั่นก็ทำให้เห็นว่าอาเซียนเราก็มีแหล่งช้อปปิ้งชั้นนำไม่แพ้เอเชียเลย งั้นเราไปฟังความคิดเห็นของกลุ่มอาเซียนรวมทั้งชาวต่างชาติกันบ้างหลังจากที่เห็นโพสต์นี้กันค่ะ ชาวมาเลเซียคนหนึ่งได้ให้ความเห็นว่า บูกิตบินตังเป็นที่ที่มีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยว ส่วนความคิดเห็นของชาวต่างชาติก็บอกว่า ไปมา 3 ที่แล้ว สยามสแควร์เมืองไทยดีที่สุดเลย ส่วนความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์บอกว่า ไม่จำเป็นต้องมีเมืองมะนิลาหรือฟิลิปปินส์รวมอยู่ในอันดับหรอก เรามีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ แม้ในเกาะที่ห่างไกลก็มีของแปลกใหม่ แต่นี่ก็เป็นแหล่งที่มาของคุณที่นำเสนอย่านในการติดอันดับแหละ ส่วนในความคิดเห็นของชาวอาเซียนคนอื่นๆก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ไม่มีย่านช้อปปิ้งในกรุงมะนิลา ดังนั้นโปรดสร้างดิวิโซเรียให้เป็นย่านช้อปปิ้งชั้นนำเหมือนกับย่านกินซ่าในโตเกียว ความเห็นถัดมา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาช่างไม่ยุติธรรมกับฟิลิปปินส์เลย มีย่านช้อปปิ้งที่ทันสมัยมากมายในฟิลิปปินส์ แต่ไม่เคยรวมอยู่ในรายการ ส่วนความคิดเห็นต่อมา KLCC ออชาร์ด บูกิตบินตัง ฉันเคยมาที่นี่แล้วเบื่อและซื้อของแพงไม่ได้ ขณะที่ย่านสยามยังมีที่ที่ราคาถูกมากมาย แต่สำหรับฉันแพลตินัมดีกว่าเยอะ ทั้งเสื้อผ้าราคาถูก และชุดชั้นในก็มีหลายสไตล์และหลากชนิดด้วย ความคิดเห็นต่อมา ไม่มีอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดมา จาการ์ตาอินโดนีเซียอยู่ที่ไหน จาการ์ตามีความอุดมสมบูรณ์นะ ความคิดเห็นต่อมา แน่นอนว่าชาวฟิลิปปินส์จะต้องโกรธเพราะนี่เป็นของปลอม ย่านของฟิลิปปินส์ควรจะอยู่ในรายการอันดับ แต่ยังไงซะก็ติดอันดับจักรวาลเสมอ เพราะว่าจริงๆแล้วมีความคิดเห็นจากชาวฟิลิปปินส์รวมทั้งอินโดนีเซียค่อนข้างเยอะ ที่ว่าแปลกใจทำไมย่านดังๆของพวกเขาถึงไม่ติดอยู่อันดับด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีความคิดเห็นจากชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งบอกว่า สยามดีที่สุด เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นนี้จากชาวเวียดนามก็บอกไว้ว่า ไอคอนสยามของประเทศไทยนั้นค่อนข้างดี ส่วนความคิดเห็นอื่นๆก็บอกว่า มีแค่ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์เท่านั้น แล้วที่อื่นล่ะ ความคิดเห็นถัดมา ว้าว มาเลเซียได้2ที่เลย ส่วนชาวไทยเราเองส่วนใหญ่ก็บอกว่า ทำไม3ย่านถึงติด คิดว่าราชประสงค์ชิดลมน่าจะติดมากกว่า แต่ก็ได้มีคนเข้ามาอธิบายค่ะว่า น่าจะเพราะว่ามันเป็นแหล่งของคนทำงานเยอะ เนื่องจากมี Co-working Space ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งยังมีร้านค้ารายล้อม รวมทั้งมีร้านค้าที่ยังเปิดดึกๆ นอกจากนี้ยังเดินทางสะดวกเพราะเชื่อมกับ MRT คนทำงานดึกจึงนิยมมาที่นี่กัน และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นชาวอาเซียนและชาวต่างชาตินะคะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันเช่นไร สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
All I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me?